สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆและลูกๆหลานๆทุกๆคนสำหรับเช้าวันนี้ขอให้พวกเราทุกคนได้เข้ามาพร้อมใจกันที่จะสงบจิตสงบใจในการที่พวกเราทุกคนจะตั้งใจฟังพระดำรัสของพระบิดาเจ้าที่จะตรัสกับเราในวันต่อวันสำหรับวันนี้วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนพระองค์ทรงตรัสว่า จงพักสงบอยู่ในความรักอันไม่มีวันเปลี่ยนแปลงของเราเถิดให้ร่างกายความคิดและจิตวิญญาณของเจ้าพักสงบอยู่ในเราจงละทุกสิ่งที่เจ้ากังวลไว้ในความดูแลของเราเพื่อที่เจ้าจะสามารถหันมาสนใจเราได้อย่างเต็มที่จงยำเกรงเพราะความรักอันยิ่งใหญ่ของเราที่มีต่อเจ้าซึ่งกว้าง กว่ายาวกว่าสูงกว่าและลึกยิ่งกว่าสิ่งใดที่เจ้าไม่เคยรู้จักลูกเอ๋ยจงรื่นเริงเถิดเพราะความรักวิเศษเช่นนี้เป็นของเจ้าตลอดกาล จงตอบสนองต่อของขวัญอันล้ำค่า ชิ้นนี้ด้วยความมีชีวิตที่เต็มไปด้วยการก่อพระคุณลูกที่รักของเราทุกครั้งที่เจ้าขอบคุณเราเจ้าก็จะได้ น้ำเตือนถึง ความจริงที่ว่าเราคือพระเจ้าและผู้จัดเตรียมนี่คือท่าทีที่ถูกต้องของลูกของเราจงนำใจที่ซาบซึ้งในพระคุณนี้มาเป็นเครื่องบูชาแก่เราและคอยดูว่าเราจะอวยพรเจ้าอย่างมากมายแค่ไหน อาเมนพระบิดาเจ้าข้า ขอพระองค์ทรงตรัสในพระคำในวันต่อวันขอให้เรามาฟังในหนึ่งเปโตรบทที่สามข้อเจ็ดจงละความกระวนกระวายของท่านไว้กับพระองค์เพราะว่าพระองค์ทรงห่วงใยท่านทั้งหลายเอเฟซัสบทที่สามข้อสิบหกถึงข้อสิบเก้า ขอให้พระองค์ทรงโปรดประทานกำลังเรี่ยวแรง มากฝ่ายจิตใจแก่ท่านโดยเดชพระวิญญาณของพระองค์ตามความไพบูลย์แห่งพระสิริของพระองค์เพื่อพระคริสต์จะทรงสถิตในใจของท่านทางความเชื่อเพื่อว่าเมื่อท่านได้วางรากมั่นคงลงในความรักแล้วท่านก็จะได้มีความสามารถอย่างรู้พร้อมกับธรรมิกชนทั้งหลาย ถึงความกว้าง ความยาว ความสูง ความลึก คือให้ซาบซึ้งในความรักของพระคริสต์ซึ่งเกินความรู้เพื่อท่านจะได้รับความไพบูลย์ของพระเจ้าอย่างเต็มเปี่ยม สดุดีบทที่ หนึ่งร้อยเจ็ดข้อยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองให้ขอบคุณพระเจ้า เพราะความรักมั่นคงของพระองค์เพราะการอัศจรรย์ของพระองค์มีอยู่ต่อบุตรของมนุษย์และให้เขา ถวายเครื่องสักการะบูชาในพระคุณ และ เล่าพระราชกิจของพระองค์ด้วยเพลงอย่างชื่นบานอาเมนขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าที่พระองค์ได้ทรงเมตตารักและห่วงใยพวกเราคอยตักเตือนสั่งสอนให้พวกเราอยู่เสมอพระองค์เจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ได้ทรงเมตตาต่อลูกทุกคนตลอดมาขอพระองค์ได้โปรดเมตตาอวยพระพรให้ลูกทุกคนได้พ้นจากบาปพ้นจากทุกข์ประสบแต่ความสุขความสำเร็จในหน้าที่การงานการเงินและปัญหาต่างๆไม่ให้เกิดขึ้นในครอบครัวลูกขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตาขอบพระคุณพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านค่ะพระเจ้าอวยพรค่ะขอบคุณค่ะ